สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนวันที่เก้านะครับกุมภาพันธ์มาอัปเดตน้องพลอยน้องเพชรอยู่ที่ซัมซุงซัมซุงเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับตื่นแล้วตื่นแล้วเช้านี้นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าเช้านี้น้องเพชรทำอะไรนะครับกับน้องพลอยแต่แน่ๆนะครับแหมได้ของกินอร่อยเลยสำหรับเช้านี้
อ๋ออันนี้จะไปให้พี่จ๋า อ๋อ
ตาหน่อยตาหน่อย
<laughs> ไป
เยี่ยม
เอาเอาเอาไม้ใกล้ให้น้องบอกให้น้องจ้าหน่อยจ้าหน่อยมาแล้ว โอ้ยเก่งมาก
ตาหน่อยตาหน่อ
เออจ้าหน่อยจ้าหน่อย
ย จะไปแล้ว
อือใครไปแล้วอ่ะ
เราจะไปตาตาหน่อย
อ๋อจะไปให้ตากินหน่อยอ๋อ จะไปแล้วไปแล้วไปให้ตากินหน่อยตา นี่เสียมพ่อ
ข้าว
เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวยายเอานั้นให้ยายต้มจืดให้กิน
ข้าว
ข้าวหน่อยอ่ะพี่พลอยอ้าหน่อยเอออ้า
ข้าว
อ้าข้าวให้น้องเออกินคนละปั้นเลยลูกเออนั่นแหละเออมันสิได้ง่ายลูกอืมกินทั้งสั้นล่ะ ถ้ามันมาตัวอื่นก็กินอะเด้แต่อีแดงบ่กินให้มันน้ำนอง เขาเขาบอกให้มันสิบ่กินเลย อีแดง อืม กดหนาวจักหนาวจักร้อนหมูว่าหนาวอยู่นี่
พี่นำมามีเยอะ
อืมหม่ำบีเด้อ เอาค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวอยู่เดี๋ยว
โอ้เจ็บตูด <laughs> หัวไหล่ตุด หัวไหล่ตุด ยืนตรงเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติและบรรพบุรุษไทย คือเอกลักษณ์ของ <laughs> ใครจิ้มตูดหนู <laughs> เออเออเออเจ็บนะเจ็บนะเออเจ็บอืมเอ้ยไม่เอา
ยังไป
เอ้ามาหาจิ้มตูดนี่แหละ <laughs> โอ้ย กิน
จิ้มหนู
เออกินหนูไปแดงไป อุ่นแล้ว
จิ้มหนูจิ้มจิ้ม
เอาวางไว้รถไฟมันเย็นไหม ผักมันบ่หลายสิ สิ
จิ้มจิ้ม
อ๋อจิ้มตูดพ่วงหายแล้วหายแล้ว หายแล้ว หนูพี่พลอยกินอะไร เนี่ย เอาเต้นด้วย เหมือนเอาโยกหน่อยโยกโยกเบาๆเฮ็ดเฮ็ด ทะลึ่งกับยุหันเพื่อนเพื่อนชีเลนกับยุหันเพื่อน เพื่อน
กินเยอะๆกินเยอะๆนะครับสำหรับน้องพลอยน้องเพชร <laughs> แม่กำลังกินเลยสำหรับช่วงนี้นะครับน้องก็จะรับประทานอาหารเริ่มที่จะต้องให้น้องนะครับกินอาหารเยอะๆนะครับ ที่คุณยายก็เคยพูดนะครับว่านมก็ต้องห่างหน่อยนะครับก็ต้องฝึกให้น้อง อ่ากินข้าวนะครับกินอาหารเพราะว่าด้วยวัยของน้องพลอยน้องเพชรนะครับต้องได้รับสารอาหารที่เป็นเอ่ออาหารจริงๆดังนั้นช่วงนี้ก็จะได้เห็นน้องพลอยน้องเพชรนะครับ <laughs> กินอร่อยอร่อยแบบนี้ก็เราก็ติดตามพัฒนาการติดตามความน่ารักของน้องพลอยน้องเพชรไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์แอดมินก็จะมาอัปเดตความน่ารักนะครับอัปเดตในแต่ละวันมาพูดคุยกันให้กับแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ